เราจะทำอะไรอ่ะ
ชื่อเมนู
ว่า
ดิชชีส
เราต้องใช้น้ำเชื่อมหมดขวดพอดีฮะ
เห็นได้ข่าวว่าทำหก
<laughs> ใส่ไปเลย
ไซรัปลิ้นจี่
ใส่หลับลิ้นจี่จากหอของพี่เป้ แล้วก็ใส่น้ำลิ้นจี่ฮะในน้ำเชื่อมประมาณ ห้าสิบมิลลิลิตร เนื้อลิ้นจี่มีอยู่ใส่ไปได้เลยฮะ ปกติเราจะใช้น้ำมะนาวเนาะ แต่ว่าวันนี้เราใช้ผงมะนาวแบบนี้ก็ได้ หนึ่งช้อนครึ่งพอ ตามด้วยโซดา อ่าได้ยินเสียงไหมโอ้โห นี่มันจุกปิดโซดาจาก World Wide Coffee
นี่ขายทุกอย่าง
ใส่ไปอีก หกสิบมิลลิลิตร น้ำแข็งจากเครื่องผลิตน้ำแข็งเวลคูฮะ หลังจากนั้นก็ปิดฝา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววอดก้าอยู่ไหน
อ๋อเฮ้ยของสำคัญ จริงๆเนี่ยการชั่งตวงวัดเรามองว่ามันสำคัญมากเนาะ ใส่ไปแม่ง อ่ะพอแล้ว เครื่องปั่นที่ดีไม่จำเป็นต้องปั่นนานฮะ
โอ้ยเยอะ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 ลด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 
เดี๋ยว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 กลับมาก่อนกลับมาก่อนกลับมาก่อน
เจอเข้าปากแล้ว
ยี่ลืมนี่ลืมเหรอ
เสิร์ฟความพิถีพิถันให้ลูกค้า
ไม่เมื่อกี้ใส่ยัง
ยัง
มึงใส่คืนเลยปั่นใหม่ปั่นใหม่ปั่นใหม่
อันนี้จริงๆเป็นเคล็ดลับ ใส่ลงไปได้เลยนะฮะ ครึ่งปั๊มแล้วเราก็ปิดนะครับ แล้วก็เช็ค
แข่งอะไรแบ่งของแก้วก็ได้โอ้ เออ
อ่ะ
ฉันเปรี้ยวมากเลยครับ สูตรไม่นิ่งเลย
แดกไม่ได้ เปรี้ยวจังวะพี่เป้
นะ
สดชื่นเห็นไหมจริงๆสูตรนี้ก็ไปลองทำตามกันได้ครับ